เขียวบ่ทันได้ก้อยบักขามกับนี่ให้จักเม็ดเด่น
อ้าว
เอาท้ายเป็นอันนี้ปะ เดี๋ยว กระเพีย บ่แม่น
เพียงมามาบ่
บ่แม่นบ่
กระเพียบ่แม่น
บ่แม่นปลาเพีย
ไข่
ปลาเขาแล้วแต่ว่า
เสิร์ชฮะ
ปลาหัวหยัง
บ่กันอีหยังก่อน
ปลาเพียหมู่หมู่หนึ่งมันตัวดำ
ปลาเพียเขาเอิ้นปลากา
ปลาเพีย
ปลากา
ปลาปลาเขากำบ่
ปลากาปลาเพีย
หมูนี่มันข้อการเขาเอิ้นปลาแม่นกเขาปลาเพีย
ไปถ่ายรูปมาอยู่
เออปลาเพียก็สิว่าตัวดำบ่
ตัวดำเออตัวดำ
ตัวดำมีหนวด
เออแม่นนี่หนวดคือปลาใน
แต่ว่าตึกสามสามเปีย
นั่นแหละมันว่ำ
นี่ล่ะมันวนอยู่นี่ล่ะอยู่ฟังพุ่นก็มีไอ้ทิศ
ก่อน
นี่นี่เจ้าย่างก็ไปซื้อนี่มันอยู่ฟังพุ่นแม่ตาแดงหูโหลดบักใจเลย
นี่ มื้อนั้นกูไปนี่
มันมีห้อยเขาเฮ็ดยางไปอยู่ดอก
ปลาพรมหัวหมิ่น
ลูกพวกมันขาวนั่งนิ่ง
โอ้ยหนูมันมีหลายรุ่น
หนูผูกพ่อพ่อเท้าๆนี่นะ
เดี๋ยวสิลาบนะ ตัวนี้
ตาน้ำกันสองตัวนี่
เออตัวน้อยๆเอาไว้
ปลาแม่นกเขาครับ
ปลาจอก
ปลาจอกนี่ปลาจอกนี่ เมนูลาบครับ
เจ้าออกทางขวาออก
ตัวเดือสีย่าง ปลาใหญ่
ฟังเสียงมัน
หลังจากพี่น้องที่ชมคลิป พยายาม มอง ตัวนี้สิมาเห็ดแนวกินครับอันนี้
เหมือนจัดการ คักบักคักด้วยวะ ต้มต้มต้มแซ่บนะ ต้มวะนี่หมอต้ม
ที่หลัง
แต่ต้มกั้งต้มกั้งต้มนี่น้ำ
ต้ม ต้มขมขม <laughs> ไปเอาต้นนั้นไหมอาทิตย์ เจ้าไปเอาต้นนั้นได้ปะ ต้นอยุข้อกุดเท่าไหม สวนมีเบิ่มไหม ไงดีตัวนั้นสิว่าได้ ห้าร้อยโลอยู่บ่
อืม
โอ้บ่
คือบ่แหลมเนี่ย
เขาว่า
ยังนั่นนั่นนั่น
จักหัวเหี้ยคน วน
เขาเนี่ยบอกแปดตัวยิ่งหนู
ผม
บอกบอกซื่อๆว่า
มีได้ก่อนบัด
บอกซื่อๆว่าบ่ทันได้อัน บ่ได้ยามมองสี่เส้นสองดังก็ ทำได
ไอ้ปลามาตัวนี้เด้อ
นั่นละถ้ามองเขาขาน้ำกันกับตัวนี่
นี่แต่
มึงมองหน่อยครับ ใช่ล่ะว้าย สองดังนี่บ่
ดังเดียวสองเทิง
อ่ะ อยากอ่างหมู
ปลาจอกเซ่น่ะ
เจเล่ครับ พอมันเหลืออยู่นั่นเอาขึ้นมาได้ไหม เอาครูมาใส่ เดี๋ยวจะได้ปลดป่าซอยกันครับวันนี้ <laughs> มองหน่อย คุณเอ้ยเอาไปให้อันนั่นพอแดงแล้ว
เขาเหรอเตี้ย
นี่ใส่เป็นปลาแดงนะ
นี่มวยพวกอันพวกว่าท่านเหมือนเดิมก็สิมาใส่ตัวนี้ละตัวนี้เพราะว่าเหี่ยวเมียดอกว่าแม่นกเขาสิเฮ็ดบ่ได้แม่นกเขากันเนาะ เออกินคือทีหนุ่มๆว่าคือจังเอาเหยียบเข้มอยู่บ่
ได้อีกเสีย
เอาคือบ่เฮ็ดผมคือบ่ บัวบัว เอาเสือบ่จังเหยียบข้างเหยียบเนี่ยบ่
มามามา ไปยิง โอ้ยเสียตัวนี้ป่ะ
นี่เอาไปเป็นปลาแดกเนาะพ่อ
แม่นตัวนี้แดกนกเขาเฮา
ปลาแดก
กินสามคนนี่แหละกับอบกับแอบนี่แหละครับมันกินผู้นั้นเขาปิดกระบูนหมด
ปลาแดกปลาแม่นกเขา
โอ้ย
มากไปได้หลายแล้วเลย เจอถังเป็นถังสีหน่อย <coughs> นี่นะท่านปลาแดกไงเอาละพอ ตัวนี้มันสีเข้มกว่าหมูนี่อยู่ข้างล่างมันนี่เด้ถ้าเจ้าว่าเอามันขึ้นมาใส่ไหม เอาละมันเป็นจิ้นนงๆสิดอก
แต่ว่าต้มนี่ก่อนกูกันเด้อบัด กินต้นเอากินต้นเอา
ส่วนกับสีบ่มีครูดอกติ
ไป เบรกก็เบรก
ต้มปลา
ปิ้ง เอามัน เอาสิแพงให้
บ่เหี้ยบ่ยอมใหม่อีหลีเลย
เอาอีกเอ้า
ไอ้ดับเสยยังวะ
มันบ่ใหม่เลยบ่เหี้ย
เอาใส่ที่แหลกดับเสริมพร้อม
ขอนแก่นเนี่ย
มีดมีด
ขอแทรกนี่เดี๋ยวว่าเนี่ยใส่
มันดับพร้อมนะ มันบ่แม่นนั่นมันบ่ใหม่เลย